สวัสดีครับ ผมมาแต่เช้า เพราะว่าอยากจะทดลองครับว่า Facebook Live กับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามตอนเช้านี่ทำอะไรอยู่ครับ จะได้แลกเปลี่ยนกันดูครับว่าเช้าเช้าอย่างนี้เนี่ยท่านอยู่ในรถท่านเพิ่งตื่น ท่านกำลังกินกาแฟ ท่านกำลังกินอาหารเช้าอยู่ทำอะไรกันอยู่บ้าง ผมก็อยากจะรู้ อยากจะชวนคุย อยากจะรู้ว่าตอนเช้าอย่างนี้ เจ็ดนาฬิกาเศษๆเนี่ยท่านกำลังทำอะไรอยู่ครับ ผมกำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ในสวนครับ ติดตามข่าวสารมากมายหนังสือพิมพ์สิบกว่ายี่สิบฉบับ แล้วก็ดูข่าวคราวว่าเป็นอย่างไรบ้าง ท่านออกกำลังกายหรือเปล่าครับตอนเช้า เช้านี่กินกาแฟหรือว่ากินชา และท่านเริ่มต้นวันด้วยอะไรครับ ผมก็อยากจะรู้แลกเปลี่ยนกัน เพราะว่าผมคิดว่า Facebook Live นี่สามารถทำให้เราพูดคุยกันได้ ทั้งเรื่องหนักๆ ทั้งเรื่องข่าวคราวร้อนๆ ทั้งเรื่องวิเคราะห์สถานการณ์ แต่ขณะเดียวกันก็สามารถเป็นเพื่อนที่จะแลกเปลี่ยนว่าสุขภาพเป็นยังไง ไปทำอะไรกันมา และถ้าหากตื่นเช้ามาเรามาทบทวนว่าเออวันนี้เนี่ยคุณติดตามข่าวสารตั้งแต่เมื่อคืนเช้าวันนี้ ข่าวไหนที่คุณคิดว่าสำหรับคุณเองสำคัญที่สุดของวัน เพราะว่าในยุคของดิจิทัลมีเดียนี่ เราในฐานะเป็นผู้บริโภคข่าวเป็นผู้กำหนดว่าอะไรสำคัญสำหรับเรา คนทำข่าวจะต้องติดตามมาบริการเราในฐานะเป็นผู้บริโภคข่าว ไม่ใช่เหมือนแต่ก่อนว่าเราจะต้องไปหาสื่อ เราถึงจะรู้ว่าข่าวคราวที่สำคัญมีอะไรบ้าง เช้านี้ผมอยากจะแลกเปลี่ยน อยากจะทดลองว่า Facebook Live นี่จะช่วยทำให้เราสื่อสารกันได้ในฐานะเป็นสมาชิกสังคมร่วมกัน อย่างเช่นเช้านี้คุณทำอะไรช่วยเขียนเข้ามาบอกสิครับ ว่าเช้านี้สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณทำขณะนี้คุณทำอะไรอยู่ ขณะนี้คุณเดินทางไปทำงานหรือคุณอยู่ที่บ้าน เช้านี้มีประเด็นอะไรที่เราจะแลกเปลี่ยนกันได้หรือไม่ คุณออกกำลังกายทุกวันหรือเปล่าครับ ตื่นกี่โมงครับ ออกกำลังกายนี่ออกด้วยวิธีไหน และอะไรที่ทำให้เราสามารถจะแลกเปลี่ยนความคิดความอ่านกันได้ในช่วงเช้าๆอย่างนี้ หลายคนอาจจะไปวิ่งที่สวนลุม หลายคนอาจจะกำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ หลายคนอาจจะเปิดดูมือถือนี่แหละ ตื่นเช้าปั๊บก็ไปที่มือถือแล้ว แล้วต้องการรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เช้านี้คุณทิติวัฒน์บอกว่าเรื่องกำแพงเม็กซิโก ใช่ครับ ที่ผมตรวจสอบข่าวเช้าวันนี้จากหนังสือพิมพ์จากเว็บไซต์จากมือถือเนี่ย เรื่องในประเทศนี่ก็เป็นเรื่องปรองดอง มีการพาดหัวกันนะครับว่าบิ๊กป้อมขีดเส้นสามเดือนถกปรองดองต้องจบ นี่มาจาก คมชัดลึกตั้งแต่เช้า พาดหัวใหญ่ขณะเดียวกัน เรื่องทุจริตเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับปปช.เขาบ่นว่ายังไงทราบไหมครับเขาบอกว่า เขาพยายามติดต่อไปที่อังกฤษเนี่ย เอส เอฟ โอ เนี่ย Serious Fraud Office กับกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐเรื่องนี้แหละ Rolls Royce สินบน Rolls Royce ท่านเลขาปปช.บ่นครับบอกว่าที่โน่นเขาสับสนมากเลยใครต่อใครที่ติดต่อเข้าไปเนี่ยคนที่ไม่เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องบ้าง ก็มาขอข้อมูลเขาไม่รู้ว่าใครรับผิดชอบบ้างปปช.บอกว่าตัวเองเนี่ยซึ่งเป็น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็เลยถูกเบียดออกมาแปลว่าทาง เอส เอฟ โอ ก็ดีกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐก็ดีเนี่ยไม่เห็นความ สำคัญว่าจะต้องให้ปปช.เป็นหลัก นอกนั้นก็ยังมีประเด็นครับบอกว่าหลายประเทศเนี่ยบอกว่ากฎหมายไทยเกี่ยวกับต่อต้านคอร์รัปชันนี่รุนแรงเกินไปมีโทษถึงประหารชีวิตฉะนั้น ป่าเถื่อนเขาอาจจะไม่ให้ความร่วมมือนี่โน่น มองย้อนกลับไปคดีสร้างสนามฟุตซอลของกทมที่ติดต่อไปที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็อ้างเหตุผลนี้ทำให้ไม่สามารถที่จะได้ข้อมูล มา ฟังดูเหมือนกับว่า ความหวังเราที่จะเจาะลึกว่าใครกินสินบนโรลส์รอยซ์นี่ชักจะ มีปัญหาแล้วนะครับ น่าเศร้าเพราะว่าถ้าหากข้อมูลชัดเจนขนาดนี้แล้วมีการ เจาะไปถึงรายละเอียดว่าใครทำอะไรใครเจอใครใครจ่ายเงินอย่างไรเนี่ยแล้วปปช.ของเราหรือสตง.ของเราหรือกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องเนี่ยยังไม่สามารถที่จะ ตามเรื่องจนกระทั่งได้ชื่อได้เสียงได้คนที่ทำแล้วก็เรื่องนี้จะกลายเป็นมวยล้มอีก ความศรัทธาของประชาชนต่อการปราบปรามคอร์รัปชันก็จะมีปัญหาขึ้นมาอีกว่าเราไม่เชื่อ เราไม่เชื่อแล้วว่าหน่วยราชการทั้งหลายเนี่ย จะสามารถปราบคอร์รัปชันได้อย่างจริงจัง บางครั้งก็บอกว่าไม่มีมูลหามูลไม่ได้แต่กรณีนี้คงอ้างไม่ได้ว่าไม่มีมูลเพราะว่ามูลเต็มไปหมดเลยครับ คุณนพวรรณก็เขียนเข้ามานะครับคุณนิสาบอกว่าทำงานบ้านเป็นแม่บ้าน กลับบ้านไม่ต้องหาใหม่ใช้เวลากับงานบ้านเป็นการออกกำลังกายดีครับ แล้วก็ฟังคุณสุทธิชัยบำรุงสมองช่วยกันแลกเปลี่ยนนะครับเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเรามีโซเชียลมีเดียที่ติดต่อกันได้อย่างนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นประโยชน์สร้างสรรค์ แลกเปลี่ยนกันผมตรวจสอบข่าวผมก็จะมาเล่าให้ฟังวิเคราะห์ให้ฟังว่าอะไรเป็นอะไรคุณทิติวุฒิบอกว่าดูสดจากวิสคอนซิน สุดยอดเลยครับอยู่วิสคอนซินสหรัฐเนี่ยเรายังสามารถที่จะพูดคุยกันได้และสามารถที่จะบอกเล่าเก้าสิบคุณทิติวุฒิบอกมาสิครับว่าวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาข่าวที่อเมริกาเนี่ยอะไรใหญ่ที่สุด ผมรับรองครับว่าข่าวใหญ่ที่สุดอเมริกาเช้าวันนี้เนี่ยคือเรื่องทะเลาะเบาะแว้งระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับประธานาธิบดีเม็กซิโกใช่ไหมครับ เขาเดิมทีนัดจะเจอกันเนี่ยไม่เอาละ ที่น่าตกใจมากสำหรับผมเนี่ยก็คือข่าวที่ว่า ทรัมป์จะให้เม็กซิโกออกตังจ่ายการสร้างกำแพงเนี่ยด้วยการจะขึ้นภาษีสินค้าเข้าจากเม็กซิโก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใครเขาจะยอมครับ และประธานาธิบดีเม็กซิโกบอกว่า no no ไม่มีทางจ่าย ทรัมป์ก็บอกว่าถ้าคุณไม่จ่ายค่าสร้างกำแพง ไอ้ที่เรานัดหมายจะพบปะกันที่คุณจะมาที่วอชิงตันเนี่ยไม่ต้องเจอกันแล้ว เอ๊ะมันเป็นการทูต ความสัมพันธ์เพื่อนบ้านกันรูปแบบไหน เป็นเรื่องที่ไม่อาจจะเข้าใจได้อย่างยิ่งครับ คุณวีรศักดิ์มาจากอุบลขอบคุณครับ ที่อุบลเนี่ยมีประเด็นอะไร ข่าวคราวอะไร ที่น่าสนใจผมเชื่ออย่างนี้ครับ ว่าพอมีโซเชียลมีเดียแล้วเนี่ยเราจะไม่ถูกกำหนดหัวข้อข่าวประเด็นข่าวโดยสื่อกระแสหลักอย่างที่เคยเป็น ผมเชื่อว่า ทุกคนมีสิทธิ์จะบอกกล่าวได้ว่าข่าวใหญ่ข่าวสำคัญเนี่ยคืออะไรบ้าง ฉะนั้นผมก็อยากจะให้ใช้โซเชียลมีเดียทุกท่านที่มาร่วมวงสนทนา อย่างเช้าวันนี้ผมเปิดประเด็นด้วยกันบอกว่าผมมานั่งอยู่ในกลางสวนนี่แหละ ออกกำลังกาย วิ่ง ปั่นจักรยาน แล้วก็มานั่งพูดคุย ตรวจข่าวคราวพาดหัวหนังสือพิมพ์ เปิดมากรุงเทพธุรกิจ เปิดหนังสือพิมพ์เนชั่น เปิดไทยรัฐ เปิดผู้จัดการ เปิดไทยโพสต์ โพสต์ทูเดย์ ทั้งหมดนี้เป็นข่าวที่ผมต้องตรวจสอบทุกวัน แต่ว่าหลายคนอาจจะบอกว่าหนังสือพิมพ์ไม่ได้เปิดแล้ว ไปเปิดดูในมือถือแล้ว แต่ผมก็ยังเชื่อว่าคนจำนวนไม่น้อย ก็ยังถือว่าหนังสือพิมพ์ยังเป็น ความรู้สึกดีๆ ตื่นเช้าเปิดหนังสือพิมพ์ จิบกาแฟ จิบน้ำชา เป็นอารมณ์ที่หายากจากมือถือ เอาละข่าวคราวทั้งหมดที่เกิดเช้านี้เนี่ย ที่ เรากำลังตรวจสอบและผมกำลังดูว่าเอ๊ะบ้านเมืองเราจะไปทางทิศทางไหน เรื่องปรองดองสำคัญ แต่ดูเหมือนว่ายังลอยๆอยู่ครับ ทางด้านรัฐบาลนายกรองนายกที่ทำก็บอกครับว่า ต้องทำ และใครที่ไม่เห็นด้วย ก็กรุณาชี้แจงกับประชาชนเอง เพราะประชาชนเขาต้องการที่จะปรองดอง คนที่ไม่ปรองดองคือคนที่มีปัญหาหรือไม่ แต่ก็ดูว่าแล้วจะมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ไหม ตอนแรกๆก็ว่าจะมีการเซ็น แต่ตอนนี้บอกว่าไม่จำเป็นละ เพราะว่าถ้าสามารถจะให้ทุกฝ่ายมาเจอกัน ก็อาจจะหาทางออกได้ ก็ลองดูครับ ท่านคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องปรองดอง แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องปราบคอร์รัปชันนี่ ถ้าเช้าวันนี้ข่าวเป็นอย่างนี้แล้วก็ความหวังจะมีน้อยลง คุณกำมลจากเชียงใหม่ สวัสดีครับ บอกข่าวมาด้วยครับ เช้าวันนี้คุณคิดว่าข่าวอะไรสำคัญที่สุด และที่เชียงใหม่มีข่าวคราวอะไรบ้าง เรื่องที่โตเกียวที่รองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาถูกจับไปข้อหาฉกภาพสามภาค ล่าสุดนี่ก็เรื่องส่งอัยการ อัยการส่งศาลแล้ว ข่าวล่าสุดก็คือว่าก็จะให้เจ้าหน้าที่ไทยเข้าไปพบกับรองอธิบดีสุพัฒน์นี่แหละครับ เพื่อจะได้พูดคุยว่าจะช่วยเหลือจะต่อสู้คดีกันอย่างไร เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ ที่ทำให้คนไทยมีความรู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หลายคนพูดถึงเรื่องโรคเคลปโตมาเนียผมก็วิเคราะห์ไปให้ฟังแล้วเมื่อคืนทาง Facebook Live นี่แหละครับแต่ว่ามันเป็นโรคนี้จริงหรือเปล่าแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรหรือไม่เพราะว่าจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกรมอนามัยที่ออกมาพูดนั้นก็ไม่ได้บอกว่ารองอธิบดีคนนี้เป็นโรคนี้นะครับเพียงแต่บอกว่ามันมี เรื่องนี้ มันมีโรคอย่างนี้ แล้วมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่ไม่มีอาการไม่มีความจำเป็นต้องขโมยของและก็เกิดมาก็ไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยอะไรมากมายนักเนี่ยทำไมถึงเป็นเช่นนี้ เรื่องนี้ต้องตามและเรื่องนี้คนญี่ปุ่นเขาก็ตามพาดหัวในหนังสือพิมพ์ก็มีเรื่องนี้ อับอายขายหน้าก็มี เรื่องที่ต้องทำความเข้าใจต้องเข้าใจว่ามนุษย์เป็นอย่างไรก็มีมองในแง่จิตวิทยาก็ได้มองในแง่การเมืองมองในแง่สังคมก็ได้ คุณไพศาลบอกว่าคอร์รัปชันครับเช้าวันนี้ข่าวใหญ่ที่สุดสำหรับคุณไพศาลคือคอร์รัปชันหรือต้องบอกต่อต้านคอร์รัปชันแล้วต้องบอกว่าสกัดกั้นคอร์รัปชันคุณณัฐพลบอกว่าเรือดำน้ำจำเป็นกับประเทศหรือเปล่าครับเรื่องเรือดำน้ำนี่เป็นเรื่องยาวเป็นเรื่อง ที่ต้องวิเคราะห์ถ้าคุณฟังกองทัพเรือเขาพูดเนี่ยเขาบอกเลยครับว่าเป็นหน้าที่ ที่จะต้องปกปักรักษาเขาจะต้องคิดถึงทุกวิถีทางที่จะต้องทำให้น่านน้ำไทยปลอดภัย เรื่องเรือดำน้ำไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยประเทศเพื่อนบ้านสิงคโปร์เวียดนามอินโดนีเซียต่างก็มีเรือดำน้ำทั้งสิ้นก็ต้องจริงๆแล้วต้องตั้งวงสนทนากันเลยนะครับ เราอาจจะใช้ความรู้สึกเฉยๆไม่ได้บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยเอาเงินนี้ไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมไปช่วยคนจนดีกว่าไหมแต่แน่นอนว่าการจัดสรรงบประมาณเนี่ยมันต้องมีลำดับความสำคัญและต้องจัดดูว่าอะไรสำคัญกว่าอะไรเศรษฐกิจปากท้องความมั่นคงอะไรจะต้องให้ความสำคัญเบอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดซึ่งคนไทยเราต้อง เข้าไปอยู่ใน กรอบความคิดที่ต้องวิเคราะห์มากกว่านี้ไม่ใช่เพียงแต่ชอบไม่ชอบจบ แล้วก็กลายเป็นประเด็นในโซเชียลมีเดียซึ่งคนก็บอกเห็นไหมคนไทยใช้แต่อารมณ์ มีอะไรก็ไลค์เฉยๆไม่คิดวิเคราะห์ไม่ฟังความรอบข้าง นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งครับ คุณธนากรบอกว่าการทุจริตจะกัดกร่อนประเทศไทยปรองดองไม่สำคัญเท่ากับเรื่องทุจริต ก็ใช่ครับแน่นอนเลย ถ้าเราไม่สามารถให้ความมั่นใจได้ว่าปราบปรามคอร์รัปชันนี่มันจริงจังแล้วก็ สงสัยจะแย่ เรื่องของการจัดลำดับใช่ไหมครับที่พูดถึงนี้ก็คือ Transparency International องค์การ ความโปร่งใสสากลเนี่ยบอกว่าลำดับไทยนี่แย่ลงกว่าปีก่อน ไปอยู่อันดับหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วล่ะจากเจ็ดสิบกว่าก็แปลว่าเขาเนี่ยมองว่า แนวโน้มของการทุจริตหรือว่าความไม่ชอบมาพากลมันสูงขึ้น ทางฝ่ายไทยก็อ้างว่าโอ้ยเขาเอาประเด็นเรื่องการเมืองเข้าไปด้วยไม่ใช่เฉพาะเรื่องคอร์รัปชันอย่างเดียวแต่ว่าเมื่อวานนี้ คุณกอบศักดิ์ภูตระกูล ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็ออกแถลงการณ์บอกว่า ดัชนีเกี่ยวกับเรื่องภาพลักษณ์คอร์รัปชันของไทยมันมีสี่ตัวบางตัวขึ้นบางตัวลงแต่ภาพรวมก็ยังยอมรับว่ามันลงมาครับแล้วก็รับปากว่าจะพยายามสุดความสามารถในการแก้ปัญหาคอร์รัปชันให้ได้ ความจริงถ้าเราแลกเปลี่ยนกันอย่างนี้เนี่ยและผู้ที่เกี่ยวข้องเขาฟังเรา ผมเชื่อว่านี่เป็นทางหนึ่งนะครับที่ประชาธิปไตยไทยจะเกิดขึ้นได้ก็คือการที่เรามีส่วน ในการแสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวางเขาต้องฟังครับ เขาจะฟังทางตรงจากเราหรือเขาจะฟังต่อจากนี้มีคนแชร์ไปและมีการเล่าขานต่อกันนี่คือเวทีของประชาชนที่แท้จริงไม่มีใครสกัดกั้นโซเชียลมีเดียได้แต่เราต้องใช้อย่างเป็นประโยชน์ใช้ในทางสร้างสรรค์ช่วยในทางสร้างประเทศชาติไม่ใช่ใช้ ทำให้เกิดความแตกแยกขึ้นมา คุณ ทิติวุฒิจากวิสคอนซินบอกว่าเวลาพรรครีพับลิกันเป็นรัฐบาลมีความแตกแยกทุกครั้ง และนี่ก็คือบรรยากาศในสวนระหว่างออกกำลังกายก็มาชวนสนทนาคุณผู้สิทธิ์บอกว่าศีลธรรมไม่กลับมาโลกจะวินาศครับผมเห็นด้วยนะถ้าหากมาตรฐานเรื่องของสังคมเนี่ยไม่ฟื้นกลับมาในระดับชาติและระดับโลกนี่โลกและสังคมไทยมีปัญหาแน่นอน พาดหัวหนังสือพิมพ์เช้านี้หลายเรื่องครับที่ ยังจะต้องติดตามกันต่อไปเรื่องน้ำท่วมภาคใต้อย่านึกว่าจบนะครับ คุณก็ยังเห็นข่าวคราวภาพว่ายังต้องไปช่วยเหลือกัน แต่ว่า ถ้าหาก สื่อ ลดความสำคัญไปทำเรื่องดราม่าอื่นๆแล้วก็ลืมไปว่าพี่น้องชาวใต้ยังลำบากลำบนและการวางแผนป้องกันน้ำท่วมใหญ่ก็ยังไม่เป็นรูปธรรมชัดเจนนี่ เป็นเรื่องใหญ่ครับเพราะว่าภาคใต้ทั้งภาคครั้งนี้โดนหนักครับ โดนอุทกภัยลักษณะกว้างขวางยืดยาวนี่เดือนกว่าเกือบสองเดือนในหลายจุดท่วมครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ก็มีนะครับฉะนั้นเรื่องนี้ ถ้าเรามีโซเชียลมีเดียเราจะไม่ปล่อยให้ข่าวที่สำคัญที่มีประโยชน์ที่มีความหมาย หายไปจากพาดหัวเพราะเราไม่ได้อาศัยพาดหัว ที่จะเป็นคนกำหนดว่าอะไรสำคัญอีกต่อไปเราในฐานะผู้บริโภคข่าวเป็นผู้กำหนดลำดับความสำคัญซึ่งไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกคนแต่ทุกคนจะรู้ว่าในเวทีนี้เราจะสามารถเปิดกว้าง เรื่องผอ.เขตพระนครออกกำลังกายเสียชีวิตนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่ครับวงการแพทย์ ถ้าจำได้ก็มีดาราในอดีตนะครับมีคนดังในอดีตเนี่ยออกกำลังกายปุ๊บตายไปแล้วก็ตกตื่นกันอยู่พักหนึ่งวันนี้ก็เหมือนกันครับเรื่องที่คนดูเหมือนสุขภาพดีออกกำลังกายปกติทำไมอยู่ดีๆฟุบไปแล้วก็ตายไปเลย หมอเขาก็บอกครับว่ามันเกิดขึ้นได้ ไอ้เส้นโลหิต มันแตกก็ดีหรือว่ามันอุดตันอย่างกระทันหันเฉียบพลันถึงแม้จะไม่มีอาการมาล่วงหน้ามันก็เกิดขึ้นได้ฉะนั้นต้องระวังครับ ต้องออกกำลังกายตามสภาพร่างกายของเรา ให้เหมาะสมเท่านั้นการออกกำลังกายดีแน่นอนครับและกรณีที่ตายปุ๊บปั๊บระหว่างออกกำลังกายนั้นก็มีน้อย เป็นหนึ่งในล้านหนึ่งในหลายหลายล้านฉะนั้นเราไม่ควรตกใจแต่เราควรระมัดระวังเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ บอกล่วงหน้าไม่ได้หมอก็ยังบอกไม่ได้เลยครับเพราะหมอก็บอกกับเราครับว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในร่างกายเราที่ไม่มีใครสามารถที่จะทำนายทายทักได้ล่วงหน้านี่ครับผมก็ทดสอบดูครับว่า Facebook Live ตอนเช้าอย่างนี้ ใครทำอะไรอยู่แล้วมาร่วมกันได้ไหมอยู่ในรถเปิดดูได้อยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ต่างประเทศ คุณปรัชญาพันธ์บอกว่าส่วนตัวคิดว่าการศึกษาที่ทั่วถึงเท่านั้นที่พอจะช่วยได้และต้องฝากความหวังกับคนเจเนอเรชันใหม่ๆเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับผมนะครับเป็นคนที่เชื่อเรื่องของการศึกษาว่าถ้าไม่ปฏิรูปการศึกษาไม่ปรับวิธีคิด ทัศนคติของคนไทยต่อค่านิยมที่ถูกต้องเป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะมีประชาธิปไตยหรือที่จะแก้ปัญหาคอร์รัปชันหรือที่จะทำให้สังคมเราก้าวหน้าพัฒนาไปสู่สังคมที่มีคุณภาพสังคมที่ทุกคนมีความสุขกับการสร้างสรรค์พร้อมจะดีเบตพร้อมที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นไม่จำเป็นได้เห็นตรงกันแต่เคารพในความคิดเห็นที่แตกต่าง คุณนาคุณนายโหนบอกว่าเช้าเช้าดีครับขอบคุณสิ่งดีๆที่ท่านให้มาชัดเจนจากนครนะครับสปป.ลาวด้วยครับจากสปป.ลาว ทานกาแฟอยู่ลองเล่าให้ฟังสิครับว่ากาแฟที่ไหนอร่อยที่สุด ตอนเช้าอาหารเช้าของใครจังหวัดไหน เป็นอะไรบ้าง ถ้าเห็นด้วยเช้าเช้าเรามาพูดคุยกันครับสักสิบ สิบห้านาทียี่สิบนาที แล้วก็แลกเปลี่ยนข่าวกันด้วยผมอยากจะมาช่วยให้เปิดเวทีให้ทุกคนมาร่วมกันวิเคราะห์ข่าวในฐานะชาวบ้านดีนะครับ ถ้าดีช่วยช่วยกัน ให้ความเห็นมาแล้วก็ลองนัดหมายกันดูครับว่าตอนเช้านี่กี่โมงเหมาะที่สุด ผมจะได้มา เปิด Facebook Live แล้วก็ชวนสนทนาว่าท่านกำลังทำอะไรอยู่ตอนเช้าเรามาวิเคราะห์ข่าวในฐานะ วงชาวบ้าน ตั้งวงสนทนาชาวบ้านบางท่านอาจจะไปสวนสาธารณะตอนเช้า บางท่านอาจจะไปสวนลุมบางท่านอาจจะไป จุดใกล้ๆกับบ้านตัวเองแล้วก็ตั้งวงพูดคุยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็อ่านหนังสือพิมพ์ดูข่าวจากมือถืออยู่คนเดียวสองคนแต่ถ้าเรามาตั้งวง Facebook Live ด้วยกันเกือบทุกเช้าถ้าว่างนะครับถ้าผมว่างก็จะตั้งวงทุกท่านเข้ามาบอกเลยครับวันนี้อ่ะคุณเป็นคนนำการสนทนาคุณนำและพวกเราที่อยู่ในแวดวง Facebook Live นี่ก็เข้ามาเสริมแลกเปลี่ยนเห็นด้วยแย้งกันบ้างเพื่อที่จะนำไปสู่ ความคิดอ่านที่กว้างขวางขึ้นดีไหมครับ อ่าคุณรดีบอกว่าข้าวกล้อง กับต้ม ยำไก่ซิดนีย์ ซิดนีย์เลยนะครับ ถ้าเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงกว่าแล้วมาเปิดเวทีอย่างนี้ไม่ต้องยาวครับเอาสัก สิบถึงสิบห้า นาทีถ้าทำได้อย่างนี้ ผมเชื่อว่านี่เป็นปรากฏการณ์ของการร่วมกันวิเคราะห์ข่าวร่วมกันในฐานะพวกเราผมเชื่อว่าทุกท่านนั่นแหละมีข้อมูลมีความรู้มีความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ทั้งสิ้น ต่อไปนี้โซเชียลมีเดียจะทำให้เราตั้งชุมชนข่าวสารที่สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันกว้างขวางใครว่างเข้ามาเลย ไม่ว่างไปดูตอนคลิปย้อนหลังแล้วก็เขียนเข้ามาวันรุ่งขึ้นว่างมาร่วมกันให้ได้คุณ ชุตนุชบอกว่าทรัมป์กับกำแพงเม็กซิโกยังเป็นหัวข้อข่าวดังที่ญี่ปุ่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนญี่ปุ่นไม่สนับสนุนจนถึงไม่ชอบทรัมป์ เอาอย่างนี้นะครับเช้านี้ผมเปิด ศักราชของการตั้งวง วิเคราะห์ข่าวชาวบ้านอย่างพวกเรา ยังไง ทุกเช้าประมาณสักนี่แหละครับช่วง เจ็ดโมงถึงแปดโมงดีไหมครับ ใครอยู่ที่ไหนยังไง อยู่ในรถอยู่ที่บ้านก็มาออกกำลังกาย หยุดพักสักสิบห้านาทีมาช่วยกันวิเคราะห์ข่าวผมเชื่อครับว่าวงนี้จะสนุก และวงนี้เรา ไม่ปิดกั้นทุกคนสามารถมาร่วมกันได้เห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่เป็นไร คุณประสิทธิ์บอกว่าผมเห็นด้วยครับ นัดตั้งวงสภากาแฟ จาก Facebook ดีนะครับเพราะว่าผมคิดว่าพวกเรานั่นแหละจะเป็นแกนสำคัญมีคนบอกว่าคนไทยได้แต่พูดได้แต่บ่น ไม่ทำอะไรไม่ได้คิดออกมาสรุปประเด็นข้อเสนอทางออกยังไง เราต้อง ไม่ให้คำปรามาสเหล่านี้มีผลจริงจัง เราต้องทำให้เกิดด้วยว่าประชาชนตื่นตัวแล้วประชาชนตั้งวงพูดคุยแล้วและประชาชนมีข้อเสนอแล้ว คุณนพวรรณบอกขอบคุณครับจะมีอีกทางหนึ่งคือ Social Mobile Society ที่จะรวมกลุ่มได้ดีมากเอาเลยครับแนะนำกันมา ครับ เจ็ดถึงแปดโมงเช้านะครับวันนี้ผมเพิ่งเริ่มเข้ามาได้กี่คนไม่ทราบแต่ผมคิดว่าถ้าทุกคนกระจายข่าวกันไป และชักชวนกันมา ไม่ว่างไม่เป็นไรถ้าว่างเราถือว่านี่คือเวทีตอนเช้า พร้อมกับอาหารเช้าพร้อมกับอ่านหนังสือพิมพ์พร้อมกับดูข่าวทางมือถือมาแลกเปลี่ยนกันดีไหมครับ เช้าวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับพรุ่งนี้ถ้าว่างทุกคนนัดหมายบอกกล่าวเพื่อนฝูงประมาณนี้แหละครับ เจ็ดโมงถึงแปดโมงอย่าลืมเปิด Facebook Live ของ คุณสุทธิชัย เขาจะเป็นคนชักชวนประสานให้พวกเราทุกคนได้ตั้งวงสนทนา ชาวบ้านตั้งสภากาแฟผ่านโซเชียลมีเดียครับ เช้าวันนี้สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขขอให้ทำงานวันนี้ด้วยความปลื้มปิติ ได้ผลดังที่ท่านต้องการมีปัญหาธรรมดาครับแก้ไขไป ทุกคนที่ทำงานต้องมีปัญหาใครที่บอกไม่มีปัญหาคือคนไม่ทำงานแต่ทำยังไงให้ปัญหานั้นเป็นโอกาสและช่วยกันยิ้มยิ้ม เจอใครสวัสดีเจอใครยิ้มไปก่อนนะครับผมเชื่อว่า คนที่เห็นรอยยิ้มเราจะยิ้มตอบครับ สวัสดีครับพบกัน พบกัน ทุกเช้า ว่างเชิญมาร่วมกันครับสวัสดีครับ